โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะฮะวันนี้ผมโมซอสนะฮะ ก็วันนี้ผมจะมาแจ้งข่าวนะฮะว่า จะให้ผมเปลี่ยน channel เลิก cast เกมเป็นแบบ channel เอ่อ ทำแบนเนอร์ดีไหมแบบนี้ เนี่ยแบนเนอร์แบบเนี้ยเท่ไหม แบบในคลิปอะไรเงี้ยเนี่ย เนี่ยแบบเนี้ย เอาไหมฮะก็ ผมเปลี่ยนก็คือ ผมก็จะรับทำในราคา ยี่สิบ บาทนะ เนี่ยแบบเนี้ยแบบนี้ก็เท่ไหม นี่ผมคือทำในโทรศัพท์มาเลยนะฮะแล้วแล้วเทคเป็น สามดี นะ หรือว่าจะให้ผม cast เกมต่อไปก็ เม้นมานะหรือว่าจะให้ผมเปลี่ยน channel เป็นเป็นแบบรับทำแบนเนอร์โปรไฟล์หรือว่าจะให้ผม cast เกมต่อไปนะฮะ ก็ เม้นมาใต้คลิปนี้นะฮะ แล้วก็ กดไลค์คลิปนี้นะฮะ ถ้าไลค์นี้ถึง สิบ ก็อาจจะ cast เกมต่อไปเรื่อยๆนะฮะ โอเค ก็อย่าลืมนะฮะ กดไลค์ กด subscribe กดแชร์นะฮะ บ๊ายบายครับ